หวัดดีครับทุกคนอยู่กับเอิร์ธนะครับ Earth Sakura Film และเกม Sakura School Simulator ความลับนี้ถูกพบโดยบังเอิญนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าทุกคนเข้าเกมมาแล้วนะ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่เมนูครับผม แล้วก็ Setting แล้วก็กดปิด NPC ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็วาร์ปไปที่แมนชั่นครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมเอิร์ธจะทำอะไรให้ทุกคนดูนะ ให้ทุกคนเปิด NPC ทั้งหมดเลยครับ และทุกคนจะเจอกับสิ่งนี้นะ ใช่ครับ NPC กองมาอยู่ข้างล่างหมดเลย และ NPC ทั้งหมดก็รับบทตามหน้าที่เดิมเลยครับ ทุกคนอย่าเพิ่งสงสัยนะครับ ว่าทำไมถึงมีเสียงลมเข้ามาเยอะขนาดนี้ อันนี้คือเสียงฝนนะครับผม ตอนแรกอ่ะ คือมันหยุดไปแล้วแหละ แต่พอทีนี้นะครับผมเอิร์ธกดภาคปุ๊บมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ